สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันศุกร์นะคะที่ 26 นะคะมีนาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้นะคะก็อากาศไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ อากาศเย็นสบายค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักพัทยามากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะมาในเขตพื้นที่ของ แถว พระตำหนักนะคะเพื่อนๆ นะทัพยานะคะแถวพระตำหนักซอย 5 ค่ะเพื่อนๆนะแถวนี้ก็จะเป็นใกล้ๆหาดยินยอมนะคะก็จะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดใหม่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งด้านนอกด้วยนะคะแล้วก็เป็น ร้านใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆข้างในก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะและก็สะดวกสบายมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะบริเวณติดหาดยินยอมนะคะเพื่อนๆสามารถเดินทะลุมาจากจอมเทียนได้นะคะแล้วก็สามารถเดินไปซอย 5 นะคะพระตำหนักนะคะแล้วก็ซอย 2 ซอย 3 ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆนะหรือจะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะถึงพระตำหนักหรือ เดินไปเรื่อยๆจนถึงเดอะแกลเลอรี่ก็ได้นะคะหรือช็อกโกแลตแฟคทอรี่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆรวมถึง หาดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวบริเวณร้านอาหารนะคะคอนนอมแคบริดจ์นะคะตรงไปนี่ค่ะนะคะก็จะสามารถไปเดอะแกลเลอรี่ได้นะคะถ้าใครมีรถยนต์นะคะก็สามารถนะคะไปได้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีโลตัสนะคะมินิโลตัสนะคะเพื่อนๆอยู่ด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็เลยตรงนี้ไปหน่อยนึงค่ะแล้วก็ตรงไปนะคะก็จะมี ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็ถือว่าแถวบริเวณนี้นะคะก็เป็นย่านของหมู่บ้านคนรัสเซียนะคะแล้วก็ แถวย่านคนรวยนะคะก็ถือว่า สะดวกสบายไปค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะใน playlist ของการท่องเที่ยวของพัทยานะคะ 2020 นะคะหญิงก็มาถ่ายทำนะคะหมู่บ้านรัสเซียไว้บ่อยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสนะคะมีเวลาก็ลองเข้าไปดูใน วิดีโอเก่าๆที่หญิงทำไว้นะคะเพื่อนๆก็จะสวยงามค่ะ ช่วงนี้ก็ดีใจนะคะเพราะว่าเห็นนะคะพัทยานะคะเริ่ม มีการค้าขายนะคะแล้วก็เปิดมากขึ้นนะคะก็จะเห็นร้านค้าต่างๆนะคะโดยเฉพาะบริเวณ พระตำหนักซอย 4 ซอย 5 นะคะเพื่อนๆก็จะเต็มไปด้วยร้านขายของนะคะแล้วก็บาเบียต่างๆนะคะรวมถึงร้านกาแฟนะคะร้านอาหารเช้าแล้วก็ร้านบิสโตรต่างๆนะคะก็จะเปิดให้บริการค่ะวันนี้นะคะหญิงก็จะมานะคะนั่งอยู่ตรงบริเวณร้าน B นะคะเป็น Bistro and Restaurant นะคะก็ เป็นร้านของเพื่อนนะคะก็มานั่งดื่มนะคะแล้วก็จะนั่ง ดื่มที่นี่นะคะแล้วก็สั่งอาหารนะคะจากร้านอาหารอีสานแถวนี้นะคะมานั่งทานค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะมีร้านลาบยโสนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่นะคะ เปิดให้บริการมากกว่า 10 ปีนะคะ ก็จะมีอาหารอีสานต่างๆนะคะ มากมายค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาหมอขนาดใหญ่นะคะ เนี่ยนะคะปลาหมอขนาดใหญ่นะคะ หรือคนอีสานเรียกว่าปลาเข็งค่ะ แล้วก็จะมีหมกไข่ปลานะคะ แกงต่างๆค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือปลาหมอย่างนะคะเพื่อนๆ ตัวขนาดเท่าฝ่ามือนะคะ ตัวละ 50 บาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีปลานิลนึ่งนะคะ ปลาดุกนึ่งนะคะ รวมถึงอาหารอีสานทุกชนิดนะคะ ที่เพื่อนๆอยากกินนะคะ เจ้าของร้านก็เป็นคนยโสธรนะคะ แล้วก็จิตใจดีมากๆค่ะนะคะ อาหารหลากหลายมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ มีทุกอย่างนะคะที่เราต้องการกินนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ มีแมงทอดด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะหญิงมาทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะสั่งนะคะตัวไหมนะคะ แล้วก็อาหารหลากหลายนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นลาบน้ำตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ไก่นะคะ แล้วก็ตำถั่วนะคะ รวมถึงปลาดุกย่างนะคะ ลาบน้ำตกแล้วก็ผักต่างๆนะคะ เพื่อนๆ มากมายค่ะ ก็ทานกับเพื่อน 2-3 คนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามมาอีกค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะคะ แล้วก็นัดเพื่อนๆนะคะ มานั่งดื่มที่ร้าน B นะคะ ร้าน B ก็เป็นร้านบิสโตรนะคะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นเบรคฟาสต์แล้วก็เป็นบาร์ด้วยค่ะนะ ก็เปิดให้บริการนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นร้านนั่งชิลๆนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ สบายๆค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงบริเวณพระตำหนักซอย 5 ค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ นั่งรถนะคะ 2 แถวนะคะ ซึ่งเราก็สามารถนะคะมาขึ้นได้นะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าศาลนะคะ เนี่ยค่ะศาลฎีกาพัทยานะคะเพื่อนๆ ก็ค่ารถโดยสารนะคะ วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปห้างเซ็นทรัลค่ะ ค่าบริการก็ 10 บาทค่ะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ สภาพอากาศนะคะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็อากาศไม่ร้อนค่ะ วันนี้ทั้งวันนะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ให้ติดตามข่าวสารนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ช่วงนี้พายุโซนร้อนนะคะ ก็เข้าไทยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25-26 นะคะมีนาคมพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไปนะคะ ก็ให้ติดตามข่าวสารนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสามแยกนะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงพัทยาค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ก็ต้องผ่านสะพานมานะคะ และตรงนี้นะคะก็สามารถขึ้นบนเขาได้นะคะ ค่าบริการรถสองแถวก็ 10 บาทค่ะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้เซ็นทรัลนะคะจัดงานนะคะมิวสิกแล้วก็อาหารต่างๆนะคะ โรงแรมต่างๆนะคะ ก็พากันมาจัดบูธนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวของพัทยานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในห้างเซ็นทรัลนะคะเพื่อนๆนะเซ็นทรัลบีชพัทยานะคะ อยากเอาเสียงนักร้องมาให้เพื่อนๆฟังจังเลยค่ะ นักร้องน่ารักมากๆค่ะ ทั้งสองคนนะคะ นักร้องหญิงกับนักร้องชายนะคะ ก็จะร้องเพลงไทยเพราะมากๆค่ะ แล้วก็เพลงสากลนะคะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะคะ ก็ แวะไปฟังได้นะคะ เขาก็จะจัดงานไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะก็จนถึงนู่นละค่ะ ถึงวัน ที่ 19 นะคะ ตั้งแต่ 19 มีนานะคะ จนถึง 19 เมษาค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็แวะไปนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันค่ะ เพลงหวานๆนะคะ แอร์เย็นๆค่ะ ผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีคนมานั่งฟังนะคะ หญิงก็นั่งฟังค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสนะคะก็แวะมานะคะ อยากเอาเสียงให้เพื่อนๆฟังจังเลยค่ะ เสียงเพราะมากๆค่ะเพื่อนๆ แต่กลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ไว้รอเพื่อนๆนะคะ มาฟังเองดีกว่าค่ะ เพราะจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ นักร้องทั้งสองคนนะคะ ตรงนี้นะคะก็อยู่บริเวณนะคะ ชั้น G ค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาก็จะจัดบูธต่างๆนะคะ ของโรงแรมต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น อีเวนต์สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็พนักงานโรงแรมในเครือต่างๆนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ร้านอาหารต่างๆนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็ สั่งนะคะ ขนมหลายอย่างเหมือนกันค่ะ แล้วก็สั่งบลูเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่ครีมค่ะ เพราะว่าหญิงเคยทานละอร่อยมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ ก็ มีเครื่องดื่มนะคะ วันนี้หญิงก็สั่งเป็นพีชนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกพีชค่ะ น้ำลูกพีชนะคะ ของ Ocean Marina นะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำลูกพีชค่ะ เป็นของสกู๊ปนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ เขาจะมีไอศครีม ลูกพีชด้วยนะคะเพื่อนๆ เย็นๆนะคะ แล้วก็ใบมิ้นท์ค่ะ นะคะ ทานกับครัวซองนะคะ แล้วก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ครีมนุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆ นะคะ หญิงก็ทานค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่ถึงร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พากัน เลือกที่นั่งได้เลยค่ะเพื่อนๆนะ ไม่ว่าจะนั่งแถว food court หรือนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ หรือเราจะนั่งตรงบูธก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆมีโอกาสมานะคะ อิ่มแล้วก็อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ หญิงชอบน้ำพีชมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหญิงต้องซื้อมาติดบ้านค่ะ เพราะว่าชอบมากๆค่ะ หอมนะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อาหารนะคะเพื่อนๆ ตรงบริเวณฟู้ดคอร์ทนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่ง มาทานได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวหญิงจะพาเที่ยวนะคะ ช่วงกลางคืนค่ะเพื่อนๆ ว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ